สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ท่านอาจารย์ธนาวุฒิครับพอดีมีอุบัติเหตุทางรถไฟเกิดขึ้นอีกแล้วจากที่เราเคยทำข่าวกันว่าเนี่ยมีการที่รถไฟชนกับรถ
รถบัสคราวที่แล้ว
ทัวร์ อ่าครับรอบนี้เนี่ยมันเป็นกรณีที่รถไฟจากกรุงเทพไปสุไหงโกลกเนี่ยมีช่วงช่วงช่องทางช่องทางหนึ่งเนี่ย
ครับ ครับ
ระหว่างนั้นเนี่ยมีการเอาไม้กั้นออกครับท่านอาจารย์ใน
หมายถึงว่ามีชาวบ้านแถวนั้นเอาไม้กั้นออก
อ่าใช่ครับมีการเอาไม้กั้น ทางรถไฟเนี่ยออกจาก
ครับ
บริเวณทางรถไฟเนี่ยทำให้รถไฟชนกับรถจักรยานยนต์รอบนี้
ครับ ครับ
การเอาไม้กั้นออกเนี่ยจะมีความผิดทางอาญาไหมครับ
ครับ ประประเด็นคราวนี้จะแตกต่างกับคราวที่แล้วคราวที่แล้วจะสงสัยกันว่า
น่าใช่ครับ ใครรับผิด
มีไม้กั้นไม่มีไม้กั้นแต่คราวนี้มีไม้กั้น
อ่าใช่ครับ
แต่ว่าจากตามข่าวใช่ไหมฮะ ทราบว่ามีชาวบ้านแถวนั้นเนี่ยแอบเอาไม้กั้นออกไป
ใช่ครับ
ซึ่งไม่เกี่ยวกับผู้เสียชีวิตนะชาวบ้านแถวนั้น
ครับ
แต่นี้คือก็มีข้อน่าพิจารณาอยู่อย่างหนึ่งในประมวลกฎหมายอาญาเราครับ ท่านอาจารย์ณัฐพล ปกติแล้วพอพูดถึงประมวลกฎหมายอาญาเนี่ยเราจะไปนึกถึงความผิดฐานฆ่าคนตายชีวิตลักทรัพย์ใช่ไหมฮะ
อ่าครับ
แต่จริงๆแล้วในประมวลกฎหมายอาญาเนี่ยมีกฎหมายอยู่หมวดหนึ่งนะครับอยู่เขาเรียกว่าลักษณะหกความผิดเกี่ยวกับก่อให้เกิดภยันตรายต่อประชาชน
อืมเป็นการคุ้มครองภัยอันตรายประชาชน
เป็นการคุ้มครองภยันตรายสาธารณะที่เกิดกับประชาชน เพราะฉะนั้นเนี่ยพฤติกรรมอะไรบางอย่างที่มันอาจจะก่อให้เกิด
ส่งผล
ใช่ส่งผลภยันตรายกับประชาชนส่วนรวมเนี่ยก็จะมีความผิดนี้
ครับ
ตอนนี้ถ้าพฤติกรรม ตามข่าวเป็นอย่างที่ว่าจริงๆนะครับ
ครับ
จะมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองร้อยสามสิบ นะครับ เป็นเรื่องของการที่ไปทำอันตรายใดๆนะครับ ต่อรางต่อ
อืม
อ่า รางเดินรถอย่างเงี้ย
ทางเดินรถ
แล้วก็จะมีอยู่อ่าส่วนหนึ่งที่เขาบอกว่ากระทำแก่เครื่องสัญญาณ
อ๋อไม้กั้นของเราเป็นเครื่องสัญญาณครับผม
ใช่เครื่องสัญญาณเนี่ยนะครับ กับรางรถรางหรือรางรถไฟตัวเครื่องสัญญาณไม่ว่าจะเป็นป้ายรถไฟ
ครับ อืม
สัญญาณไฟ หรือแม้กระทั่งตัวไม้กั้น
ครับ
ก็ถือเป็นเครื่องสัญญาณที่เขามีไว้เพื่อป้องกันพยันตรายที่เกิดขึ้นประชาชน ดังนั้นถ้าคนไปทำอะไรที่เกิดขึ้น จนเป็นเหตุที่น่าจะก่อให้เกิดเป็นอันตรายนะครับ ต่อการเดินรถนะครับเนี่ยเพราะว่าแน่นอนพอเอาไม้กั้นออกไปเนี่ยนะครับ
อืม
รถไฟเข้ามาอาจจะเกิดอันตรายกับรถไฟได้
ครับ
จะมีความผิดครับ ระวังโทษจำคุกตั้งแต่ หก เดือนถึง เจ็ด ปีนะครับ ปรับตั้งแต่ หนึ่งหมื่น นะครับ ถึง หนึ่งแสนสี่หมื่น บาท
โอ้เป็นโทษที่สูงมากเลยนะครับ
โทษค่อนข้างที่จะสูงตรงไหนครับ เพราะว่ามีโทษขั้นต่ำ
อ่า
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าถูกดำเนินคดีตามมาตรานี้โทษขั้นต่ำอย่างน้อยเนี่ยหกเดือน
อืม
และความผิดนี้เนื่องจากว่าเป็นความผิดที่เป็นพยันตรายต่อประชาชนโดยรวม
ประชาชน ครับ
จะเป็นความผิดอาญาแผ่นดิน
อืม
ยอมความไม่ได้นะครับ น่าสนใจอีกไปนั้นคือบางคนจะมาเถียงว่าอ้าวผมแค่เอาไม้ออกไปเนี่ยนะครับยังไม่เห็นมีชนตายเลย
ครับ อ่า
ประเด็นคือ เกิดอุบัติเหตุหรืออะไรไม่เกี่ยวครับแค่คุณเอาไม้ออกไปกฎหมายใช้คำว่าน่าจะเป็นเหตุเกิดอันตรายการเอาไม้กั้นออกไปแล้วก็รถไฟเนี่ยนะครับเป็นที่ทราบอยู่แล้วว่าการเอาไม้กั้นออกมันเป็นมูลเหตุที่จะน่าจะก่อให้เกิดอันตรายต่อการเดินรถไฟใช่ไหมครับลักษณะนี้ความผิดสำเร็จทันที
จนน่าจะ อืม อ่าเป็น พฤติการประกอบการกระทำแค่นี้ก็สำเร็จแล้ว
ถูกต้องครับ
แล้วในกรณีที่เขาเอาออกไปเนี่ย ถ้าเขาเอาไปทิ้งขว้างหรือว่าเอาไปไว้ที่บ้านเนี่ยจะมีความผิดฐานอื่นไหมครับ
มีความผิดฐานอื่นแต่เนี้ยมันก็จะเป็นหมวดที่เราคุ้นเคยกันละพวกความผิดเกี่ยวกับทรัพย์ลักทรัพย์ทำให้เสียทรัพย์อันเนี้ยนะครับต้องดูพฤติการเราต้องดูว่าไอ้ตอนที่ถอดออกมาเนี่ยใช่ไหมฮะถอดไม้กั้นออกมาเนี่ยแล้วไม้กั้นเนี่ยมันใช้ไม่ได้เลยใช่ไหม
ครับ อืม ครับ
มันใช้ไม่ได้เลยลักษณะนี้จะทำเป็นลักษณะของการทำให้เสื่อมค่าเสื่อมราคาทำให้เสียหายแล้วทรัพย์อันนั้นเนี่ยไอ้ตัวไม้กั้นเนี่ยเป็นทรัพย์ที่มีไว้เพื่อเป็นประโยชน์สาธารณะ
อืม ครับ
นะครับโทษก็จะเป็นฐานทำลายทำให้เสื่อมค่าทรัพย์ที่มีไว้เพื่อประโยชน์สาธารณะตามมาตราสามร้อยหกสิบจำคุกไม่เกินห้าปีนะครับปรับไม่เกิน
อ๋อ
หนึ่งแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับแต่เนี้ยต้องดูถ้าเกิดถอดแล้วทิ้งไว้ใช่ไหมครับก็เป็นเจตนาอะไรครับทำให้เสียทรัพย์อย่างเดียวทำให้เสื่อมค่า
ครับ อ่า แต่ถ้าเอากลับบ้าน
แต่ถ้าเอากลับบ้าน
หรือว่าเอาไปขายต่อ
เอาไปขายต่อเจตนาแสดงว่าชัดเจนคุณมีเจตนาทุจริตแสวงหาประโยชน์จากตัวทรัพย์นั้นก็จะมีความผิดฐานลักทรัพย์อีกกรรมหนึ่งลักทรัพย์แล้วทรัพย์ที่มีไว้เนี่ยก็จะเป็นลักษณะทรัพย์ที่มีไว้เพื่อประโยชน์สาธารณะ
อืม อืม อืม
ก็จะเป็นลักทรัพย์ที่เป็นลักษณะเป็นเหตุฉกรรจ์โทษหนักกว่าทรัพย์ทั่วไปตามมาตราสามร้อยสามสิบสี่วงเล็บสิบนะครับโทษตั้งแต่หนึ่งถึงเจ็ดปีนะครับปรับตั้งแต่นะครับ สองหมื่น ถึง หนึ่งแสนสี่หมื่น บาท ลักษณะนี้เป็นต้น
อืม จะเห็นได้ว่ามีทั้งความผิดในหมวดเกี่ยวกับทรัพย์ด้วยเกี่ยวกับภัยอันตรายต่อประชาชนด้วย
ครับ ครับผม
ซึ่งถ้าเราเดินทางเนี่ยเราก็ต้องระมัดระวังนะครับคนอื่นเขาใช้การเดินทางเราก็ต้อง
ใช่ ใช่แล้วก็ที่สำคัญนะครับนะระวังนะไอ้ทรัพย์สินต่างๆหรือเครื่องหมายต่างๆพวกนี้ที่เขามีไว้เนี่ยนะครับมันจะมีโทษในหมวดนี้อยู่
ใช่ครับ
บางคนอาจจะมองว่าเอ้ยไม่เป็นไรไม่เห็นมีใครเห็นไม่ได้อะไร
อ่า
ไม่น่าจะมี อันตรายครับเพราะทุกวันนี้มีกล้องวงจรปิด
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับคุณเข้าไปตอนกลางคืนคุณไปทำอะไรเก็บกับอุปกรณ์อะไรพวกนี้ถูกบันทึกไว้หมดนะครับถ้าเจ้าหน้าที่ดำเนินขึ้นคดีขึ้นมาเนี่ยคุณมีความผิดทันทีครับผม
อืม อ่าใครมีคำถามฝากคำถามได้ที่เพจ BACKbone MCOT นะครับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ